ครับ หลังจากเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราจะได้กล่องคันเร่ง All in one ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ปลั๊กจะเป็นปลั๊ก Y ทั้งหมดเลยนะครับ ปลั๊กตัวใหญ่เนี่ยให้นำไปเสียบกับที่คันเร่ง ตัวนี้จะอยู่ที่คันเร่งนะครับ แต่ผมจำลองออกมานะครับเสียบแบบนี้นะ ส่วนปลั๊กของคันเร่งเดิมนะครับของรถนะครับ เราก็จะมาเสียบพ่วงกับปลั๊กเล็กอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ในส่วนของสายด้านล่างที่เหลือนะครับ เราจะมีสายด้านล่างไปให้ลูกค้าอีกชุดหนึ่ง จะเดินจากหน้าห้องเครื่องมา สมมุติว่าเดินจากหน้าห้องเครื่องเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาจ้ำกันตรงนี้ ตรงนี้จะมีเขี้ยว เห็นไหมเขี้ยว ล็อกกันใส่ให้ตรงข้างนะครับ อย่าใส่กับข้าง แบบนี้ หลังจากออนสวิตช์กุญแจ เราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ไฟสถานะที่บอกจะมี Eco Sport แล้วก็ C ย่อมาจาก ซี อาร์ พี ก็คือด้านล่างนะครับ ในรอบเดินเบาของกล่องเวอร์ชันนี้นะครับ เราจะเห็นเป็นโหมดของคันเร่งฝั่งหนึ่ง กับระดับของด้านล่างอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> ถ้าเห็น Eco กับ Sport ขึ้นคู่กัน แสดงว่าเป็นคันเร่งของ เอ ไอ เอ ไอ จะปรับค่าอะไรไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเลขไม่ได้ เวลาวิธีเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดคันเร่งเลือกนะครับ กดโหมดทีหนึ่งไฟจะติดที่ Eco อ่าตอนนี้เป็นเลขหนึ่ง ปรับได้และเก้าระดับนะครับ ถ้าศูนย์จะเป็นเดิมๆของรถนะครับ ต่อมาเป็น สปอร์ตนะครับ ไฟตัวนี้อาจจะเป็นสีแดงสีเหลืองไม่ต้องสนใจนะครับ แต่ละรุ่นได้สีบอร์ดมาต่างกันนะ สปอร์ตก็มีเก้าระดับเหมือนกันนะครับศูนย์ก็เป็นเดิมๆของรถ ตอนนี้ผมสมมุติผมจะตั้งสปอร์ตไว้ที่สักระดับสามนะครับ ต่อไปกดปุ่มโหมดทีหนึ่งไฟตรง ซี อาร์ พี ตารางจะติดกันตรงกันกับตัวเลขตรงนี้เลยนะครับ มีเก้าระดับเช่นกัน ผมเลือกไว้ที่สักระดับห้าครับ ทีนี้วิธีการตั้งแรงดันคลัตช์ท้ายรางนะครับ คลัตช์โวลต์ให้กดปุ่ม step ค้างไว้พอมีอักษรเป็น Predator ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้ปล่อยมืออตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สองจุดหก ถ้าผมอยากเปลี่ยนตัวเลขนะครับ อยากได้แรงดันมากกว่านี้นะครับ นี่เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ ผมกดปุ่มโหมดทีนึงสังเกตดูนะครับ เลขหกกระพริบเห็นไหมครับ กด step ก็จะเพิ่มเป็น เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะสมมุติว่าผมอยากได้ สองจุดห้า นะครับ พอได้ตัวเลขอ่ะสมมุติว่าอยากได้เป็น สามจุดห้า นะ กดปุ่มโหมดทีนึงเลขสองจะกระพริบเห็นไหมครับ ก็ขึ้นเป็น สามจุดห้า นะครับ สี่จุดห้า ตัวเลขหน้าจะมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ในบางรุ่นอาจจะมีแค่สามกับสี่นะครับ แล้วแต่ว่า รุ่นรถนั้นๆนะครับ อันนี้ผมสมมุติผมตั้งไว้ที่สัก สองจุดห้า พอได้ตัวเลขท้ายรางที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับ แรงดันท้ายรางที่ต้องการแล้วให้กดปุ่มโหมดค้างเอาไว้ พอมีไฟกระพริบด้านล่างแล้วปล่อยมือนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะ จำค่าไว้นะครับ ว่าแรงดันท้ายรางเราเนี่ยคัดที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ ด้านล่างเบอร์ห้า ทีนี้ไปหาคันเร่งคู่กับด้านล่างนะครับ อย่างนี้เป็นคันเร่ง เอ ไอ คู่กับด้านล่างเบอร์ห้านะครับ คันเร่ง Eco เบอร์สองคู่กับด้านล่างเบอร์ห้านะครับ คันเร่งสปอร์ตเบอร์สามคู่กับด้านล่างเบอร์ห้า หลักการทำงานนะครับ เมื่อไหร่ที่แรงดันวิ่งขึ้นไปถึง สองจุดห้า โวลต์เนี่ย กล่องตัวนี้จะคัดตัวลง ให้สังเกต ไฟทั้งสองหลักเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะกระพริบเป็นจังหวะจังหวะ ผมจะลองแตะคันเร่งดูนะครับ อ๋อ พอเราแตะคันเร่งเนี่ย ไฟที่บอกสถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นวัดโวลต์ทศนิยมสองตำแหน่งแทนนะครับ เป็นสามหลักเลยนะ ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม สอง แต่ดูชัดเจนขึ้นนะครับ อ่ะ พอถึง สองจุดห้า แล้วกล่องจะคัดตัวเองเห็นไหมครับ พอเราถอนคันเร่งเป็นเดินเบา ก็จะกลับมาเป็นเบอร์ของคันเร่งกับเบอร์ของด้านล่าง ดูอีกทีนะครับ พอถึง สองจุดห้า คัดนะครับ ครับ มันคัดตั้งแต่ สองจุดห้า แล้วนะครับ แต่ตัวเลขเราจะเห็นวิ่งอยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้ ดูฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันเดินหอบให้กดปุ่มโหมดค้างไว้เจอตัว H ฮ่องกงแล้วปล่อยมือนะครับ H on อ่ะ H O N on เราประมาณไม่เกิน ห้า วินาทีนะครับ กล่องจะเริ่มเดินหอบแบบนี้นะครับ สามารถเปิดปรับความหนักความแรงความเบาได้นะครับ นี่เห็นขีดคู่ข้างบนใช่ไหมครับ ถ้าปรับปุ่มโหมด อย่างนี้เสียงจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปุ่มบน ถ้าเรากดปุ่มโหมดค้างไอ้ไฟสองขีดเมื่อกี้จะอยู่ข้างล่างแทน เสียงจะค่อยๆเบาลงอ่าแล้วปล่อยมือนะครับ เจอไฟสองขีดล่างแล้วปล่อยมือแบบนี้เสียงจะค่อยๆเบาลงเบาลงนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ สเต็ปจะเป็นเบอร์นะครับ ความยานนะครับ เห็นนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์เยอะจะยิ่งยานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องการลดเบอร์กดค้างเหมือนกันนะครับ อ่า จะเป็นเหลือเบอร์สอง เหลือเบอร์หนึ่ง เบอร์ที่น้อยจะหอบถี่ครับ เบอร์เยอะจะหอบยานนะครับ ออกจากปุ่มโหมดเดินหอบนะครับ กดสองปุ่มคู่พร้อมกันทีหนึ่งจะขึ้นอักษร H และตามด้วย F นะครับ H F F ย่อมาจาก off นั่นเองนะครับ H ก็ย่อมาจากหอบคล้องจองกัน ต่อไปเป็นฟังก์ชันล็อกคันเร่งนะครับ กดปุ่มโหมดเช่นกันนะครับ ค้างไว้เจอตัว L แล้วปล่อยมือ ครับ L ล็อกนะครับ คันเร่งจะไม่ตอบสนองแล้วนะครับ ล็อกอยู่กับที่เลย ดูตัวเลขนี้ข้างล่างนี้ก็ได้ ตัวเลขตัวนี้เหมือนกันนะครับ <coughs> ออกจากล็อกคันเร่งนะครับ กดปุ่มโหมดทีหนึ่งจุดตรงข้างๆ L จะหายไป แล้วก็กดปุ่ม step ทีหนึ่งจะกลับไปอยู่ฟังก์ชันสุดท้ายของการใช้งานครับ ลองดูตัวเลขกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขตรงกันเป๊ะเลยนะครับเนี่ยดูตัวนี้นะครับตัวนี้ครับ อันนี้เป็นกล่อง test ของเรานะครับ ถึง สองจุดห้า เมื่อไหร่ปุ๊บกล่อง cut นะครับ แล้วกดคันเร่งเนี่ยตัวเลขขึ้นจริงแต่กล่องไม่ไปแล้วนะครับ มัน cut ตัวเองแล้วนะครับ <coughs> ฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชันปิดควันดำนะครับ คล้องจองกับตัว P นะครับ ปิดควันดำกดปุ่มโหมดค้างไว้เจอตัว P P โปแลนนะครับ แล้วปล่อยมือ อันนี้ใช้ได้กับรถที่ remap มาหนักๆแล้วก็ทำได้นะครับ เพราะว่ามีระดับให้เลือกเลยว่าเราต้องการ run ระดับปิดระดับที่เท่าไหร่ สมมุติว่า รถ remap มาเราอาจจะเลือกลองเลือกลองเลือกดูนะครับ เป็นเบอร์สามเลือกสักสักเบอร์ห้าแล้วลองแตะคันเร่งให้จมให้มิดเลยครับ ว่ามันปิดอยู่ไหม ถ้ามันปิดอยู่ หรือไม่อยู่ถ้าสมมุติว่าเบอร์ห้าเนี่ย มันจะได้สัก สามพันห้าร้อย รอบ ถ้ามันปิดไม่อยู่ ลองกดเป็นเบอร์หก มารอบมันจะค่อยๆน้อยลง อาจจะเหลือก็ สามพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อย อะไรเงี้ยครับ เบอร์หนึ่งก็อยู่ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย แล้วแต่รุ่นนะครับ ได้เลขตัวเลขตัวไหนแล้วก็ใช้ตัวนั้นตลอดไปเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว ไม่ต้องมาตั้ง ไม่ต้องมานั่งตั้งอีกนะครับ ออกจากโหมดปิดควันดำนะครับ กดปุ่มโหมดทีหนึ่งตามด้วย step ทีหนึ่งเหมือนกับล็อกคันเร่งนะครับ ต่อไปเหลือฟังก์ชันปิดแสงหน้าจอนะครับ กลางคืน ถ้าไม่อยากให้แสงรบกวนสายตานะครับ กดปุ่ม step ค้างไว้จนกระทั่งไฟดับไป แต่ไฟสถานะยังโชว์อยู่นะครับ ว่าเราอยู่ในโหมดของอะไรนะครับ อย่างนี้ยังเป็นคันเร่งสปอร์ตคู่กับดารางอยู่นะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นเบอร์ อันนี้จะด้านล่างอย่างเดียว อันนี้เป็น เอ ไอ เห็นไหมครับ คู่กับด้านล่าง Eco คู่กับด้านล่างนะครับ สปอร์ตคู่ด้านล่าง ต่อไปเปิดแสงหน้าจอแล้วก็กดปุ่ม step ค้างไว้ พอมีไฟกระพริบแล้วก็ปล่อยมือนะครับจะกลับมาอยู่หน้าสุดท้าย พิเศษอีกอันหนึ่งนะครับ เวลาเข้าด่านปิดควันดำนะครับ เข้าตัว P อ่าอยู่ในโหมดของปิดควันดำเนี่ย ถ้าเราปิดหน้าจอเนี่ย แสงของฟังก์ชันเนี่ย ไฟของฟังก์ชันเนี่ย จะหายไปด้วยเลย ลองดูนะครับ กด step ค้าง หายไปหมดเลย แต่กล่องยังทำงานอยู่นะครับ เช่นกันอยากให้มาก็กด step ค้าง มาแล้วครับ โอเค ขอบคุณครับ